ครับท่านที่สาม ขอกราบเรียนเชิญท่านสทประนอมโตมรจุดธูปที่เครื่องตั้งศพ ขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
เออเอาสักสวยๆสักภาพดิ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปลง YouTube ให้ช็อตหนึ่ง ว่าถ่ายไปลง YouTube ให้ช็อตหนึ่ง
ต้องถ่ายวันเผาเลยนะ
เนี่ยช็อตช็อตเดียวพอไม่ไม่ไม่มีเวลา
เป็นไง อันนึง
เออ
สัมญาณสัมปยุตตังรูปารัมมนังวายสารัมมนังวาโหฏฐารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนาราปตัสมิงสมเยตัสโสโหติอวิเกโกโหติเยวะปนตัสมิงสมเยอัญเยปิอาติปฏิจจสมุปปันนาอโลกิโยธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธาโลกขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธตัตถะกตโมรูปขันโธยังกินจิโรปังอติตานานาคตปัจจุบันนังอาชาตังวาปหิทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังโวเรวาสันติเกวาตเทกะยังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิติตวาอายังโวจติโลปะขันโธสังฆโหอสังฆหิตังอสังฆหิเต นะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตัง ปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิโมตโตอสมยวิโมตโตอุปธัมโมออุปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพอุตุทโน